สำหรับใครที่กระดูกคอเสื่อมนะครับ มีอาการปวดคอเรื้อรังนะครับ ผมจะแนะนำให้ฝึกท่าเก็บคอ ก็คือฝึกเก็บแบบนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อนทำประมาณ 30 ครั้งครับทำวันละ 2-3 รอบก็ได้ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมต้องฝึกท่านี้ เพราะว่าตามหลัก anatomy position ครับ ใบหูเนี่ยควรขนานกับหัวไหล่ แต่คราวนี้ คือด้วย พฤติกรรมประจำวันของเราอาจจะใช้โทรศัพท์เยอะๆ คอเรายื่นไปข้างหน้า ขับรถนานๆ อยู่ในท่าเดิมนานๆ นั่งอยู่หน้าจอคอม จะอยู่ประมาณนี้ คราวนี้ เห็นไหมว่าใบหูออกห่างจากแนวหัวไหล่ครับ ก็เลยจำเป็นต้องฝึกท่านี้บ่อยๆ ให้คุ้นชินกับมุมนี้ พอคุ้นชินกับมุมนี้กล้ามเนื้อบ่าคอจะทำงานน้อยลง การปวดคอบ่าก็จะน้อยลงครับ อีกท่าหนึ่งฝึกแบบนี้ครับ กางแขนออกมาแบบนี้แล้วก็ ยักบ่าขึ้นมาอย่างนี้ บางคน ยักขึ้นมาอย่างนี้กระดูกอาจจะลั่นได้นะครับปรึก ลั่นได้เลยนะ ทำให้กล้ามเนื้อบ่าคลายตัวนะครับ upper trapezius นะครับ กล้ามเนื้อมันนี้ ให้มันคลายบางคนที่บ่าตึงๆนะครับ ลองทำท่านี้ดู ให้กล้ามเนื้อเขามีการหดแล้วก็คลายนะครับ ก็จะเบาบ่าขึ้นมาเลยนะ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปท่านี้พลาดไม่ได้เลย ท่ายืดคอ มือไพล่ไปด้านหลังแบบนี้ครับ ยืดคอฝั่งด้านซ้าย พวก upper trapezius หรือว่าพวก scalene นะครับ กล้ามเนื้อข้างคอ ถ้ามันตึงมากๆ ก็ทำให้ ปวดร้าวชาลงแขนได้เลยนะครับ ยืดแบบนี้ครับ ล็อกหัวไหล่ไว้ ปึ๊บ ดึงออกไป หายใจเข้า หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำแบบนี้สัก 5-10 รอบนะครับ ทำช้าๆ เบาๆ นะครับ ไม่แรงมาก พอครบแล้วถึงสลับข้าง นะ สลับข้างแล้วก็ยืดออก แบบนี้นะครับ ทำตามแค่ 3 ท่านี้ก็เบาปวดคอไปได้เยอะเลยนะครับ หรือใครจะสามารถ ใช้วิธีการนวดร่วมด้วยก็ได้ ลงยาหม่องหน่อยนะครับ นวดคอได้เลย อย่างนี้ก็ได้ นี่ คลายกล้ามเนื้อคอก็ช่วยได้ครับ